สวัสดีครับ อยู่กับคลิป Arknights <laughs> ไม่มีอะไรหรอกมาเปิดกาชา กาชาตู้ W อ่าตู้ W กับ วี ดี คราวก่อนเปิด Phantom อเนจอนาถมาก เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ <laughs> สงสัยเพราะไม่ได้อัดไว้มั้ง ตอนเปิด Phantom ได้อะไรนะ ได้แองจิลีน่า กับได้มอสติมา คือได้ซ้ำด้วยนะ แบบ แบบ เปิด เปิดไปเท่าไหร่นะหกสิบไม่ เปิดไปเจ็ดสิบมั้ง เปิดไปเจ็ดสิบ ตู้ Phantom อะไม่ได้ Phantom ได้ห้าดาวหลุด rate สองตัวแบบ โอ้ แล้วแบบเสียดายเพชรอะ เออ แทนที่เอาเพชรมาไปตู้ W ดีกว่า ถ้ามันจะได้อนาถอนาถขนาดนั้นนะ อืม ก่อนก่อนเปิด ซื้อเฟอร์นิเจอร์ก่อนแล้วกัน ตา เฟอร์นิเจอร์ปีใหม่ แล้วก็ชุด ชุดของเองจินีน่า yes ไม่ค่อยชอบชุดนี้เลย <laughs> ชุดแบบ ชุดอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าไอเนี่ยสวย ตอนที่เป็นตัว เอส ดี อ่ะ ตัวเนี้ย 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 อยู่ในเกมอ่ะ เท่ อย่างเท่เลยตัว เอส ดี แล้วตอนกด skill มันใช้ไม้ไม้เท้าอ่ะ ไม้เท้าแบบมันสวยมากอะ มันใส่ให้เลยไหม ต้องเปลี่ยนก่อน อืม ตีคลิป แล้วก็ไปตั้งห้อง ไป ก่อนจะเปิดก็ต้องมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างซะก่อน
適当に回ってくる。
ขอแบบ <laughs> สิบโลได้เลยไหม ตั๋วฟรี ตั๋วฟรีได้เลย เปลี่ยนห้อง เปลี่ยนห้อง เดี๋ยวสิ อ่า ห้องมันอยู่ไหนวะ Fast Setup Save ธีมสีแดงมันก็สวยดีนะ อืม สวยห้องนี้ก็สวย ห้องนี้เฉยๆ อันนี้เฉยๆ อันนี้ชอบอันนี้ ทะเล ธีมทะเล สวยดี อ่า
おかえり、ドクター。
หมดแล้ว <laughs> มาเปิด เปิด มันเป็นตู้ limited ด้วยไง roll ยังศูนย์อยู่เลย ไม่เคยดอง roll เลย สิบใบก่อนเลยแล้วกัน จัดไป หก หกดาวห้าดาว ว้า โอ้ใบสุดท้าย
マトイマル、ロドスに参上だ。
มันมีการันตีด้วยนี่
戦いは全て我が輩に。
เปิดสามร้อยครั้ง โคตรโหดเปิดสามร้อยครั้ง
行動予備隊エーシックスカタパルト着任です。
กด skip เลยดีไหมเนี่ย
さてさて、
เออ
あん。
อ่า ซ้ำ พีล็อกซิตซ้ำ เปิดฟรี อันนี้ก็ roll ฟรี มันแจก roll ฟรีทุกวันนี่ วันละครั้ง
リピカっていうの。
ไอ้หนึ่ง roll แบบหนึ่ง
絵描きをしてるよ。
roll มันลุ้นยากมากเลย ไม่เคยเปิดหนึ่ง roll ได้อะไรสักอย่างเลย หรือเคยนะ ไม่เคยนะ ปกติได้จากสิบ roll ตลอดนะ อ่า ฟ้ามาเชีย
はじめまして。ロープって呼んで。ああ、これ。
ไปแล้วครับสิบสองโล สิบสาม ไหมล่ะ อ่า
こ、こんにちは。僕はグレイと言います。
คือแบบได้ตัวอื่นมันก็ไม่มีลุ้นแล้วไง นอกจากห้าดาว สี่ดาวนี่คือโลเต็มไปแล้วอะ potential เต็ม ห้าดาวก็จะเต็มแล้วเนี่ยพวก อืม
フロストリーフ。
อ่าฮะ
傭兵をやっていたが、今はお前に命を預ける。
มีเจ็ดหมื่น ตอนแรกมีแสนนึงไปเปิดตู้ W เอ้ยไปเปิดตู้แพนทอมนี่หายเรียบ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง คนอื่นเปิดตู้แพนทอมแบบสิบโลได้ ยี่สิบโลได้ ผมซัดไปหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบโล ได้ซ้ำสองตัว อ่า ขาว
えっと、め、
ไม่ได้อะไรเลย
メロ。
ไปสิบโล อืม ยี่สิบสี่ป่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกโลแล้วมั้ง ห้า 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 ห้าดาว ห้าดาวอยากได้ อยากได้ไนท์ ไม่ใช่ไนท์แมร์
今日からお世話になります。術師のスチュワー。
ชื่ออะไรนะที่ห่างเป็นแมงป่อง อืม ลืม
行動予備隊エーシックスカタパルト着任です。さてさて、あんたはあの朴年。
อ่าพูดเยอะพูดเยอะ พูดเยอะกดข้ามไม่ได้ด้วย
はじめまして。あなたがドクター？
เต็ม เต็มไปแล้ว
あたしは天人花。
เมอร์เทิล
ドゥリン族の天人花だよ。ここなら仕事。
อ่า
こ、こんにちは。僕はグレイと言います。
ห้าดาว
だいさん作戦小隊所属
โอ้ ใครวะตัวใหม่ใช่ไหม
先方通信員のエリジウム、
ตัวโบกธง
ただいま着任したよ。
โลเดียวกับเมอร์เทิลแต่ว่าเก่งกว่า
通信機越しじゃなくて直接話せたのは初め。
แต่เราเรามีเมอร์เทิลอยู่เหรอคือแบบอ่าแวนการ์ดอะตอนแรกผมมีแค่ซีมาไปแล้วแบบไม่มีตัวอื่นใช้เลยเราก็ต้องปั้นซีมาใช้ใช่ไหมก็ต้องขึ้นซีมา เอ็ม สอง พอได้ซีมา อี สอง เนี่ยตัวอื่นทุกตัวมาพร้อมกันหมดเลยแบบอือซีก็มาทีหลังเท็กซัสก็มาทีหลังซีกับเท็กซัสมาหลังเมอร์เทอร์อีกอะยังได้แบ็คไปก่อนด้วยซ้ำพอปั้นแบ็คไปเสร็จอะไรพวกเนี้ยซีก็มาทีหลังเท็กซัสก็มาทีหลังเงี้ยแล้วเราก็ต้องปั้นสองตัวนี้ใช่ไหมแล้วยังมีตัวนี้มาอีกก็ต้องปั้นอีกล่ะนี่จะมีแวนการ์ดหกตัวแล้วนะไม่ได้ใช้ <laughs> มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นในด่านด่านหนึ่งอะเออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้หกดาวตัวใหม่อืม สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกหกดาวหลังจากห้าสิบโลเมื่อกี้เปิดไปสามสิบป่ะป่ะสามสิบป่ะหรือยี่สิบเปิดไปเกือบสามสิบ สามสิบหกอันนี้สามสิบหกนะใส่โอ้หกดาวมาโอ้โอ้โอ้สองตัวเออเออ
どうも。行動予備隊エーシックスのスポットだ。
ได้อะไรอ่ะ
敬礼。
ไม่
ボリバル国民警備隊教官ドーベルマンだ。早速だが単刀直入に行こう。
เออ
ビーグルって言いま
แล้วมันได้สองตัวด้วย
す。まあ採用テストはギリギリでしたけど。
แล้วมันแล้วมัน เออ เออเอ้ยจบ
サルカズの傭兵
จบแล้ว
ダブリューよ。本当にお久しぶりね。って言っても
โชคดีตู้นี้ไม่เจ็บเยอะ
あんたが思う久しぶりとは意味が違うかもね。でも別に。
อ่าโล่ง
アルカナの導きにより、ようやくお主とわらわの運命が交わる。
ลุงงี้ตู้ตอนตู้แพนทอมอัดคลิปไว้มั่งก็ดีอะตู้แพนทอมแบบหนักจริงอะ
私はフェン、槍使いです。
เฮ้ยพอตู้ดับเบิลยู แบบโชคดี
新米チームの隊長もしています。ロドス。
私は
อ่า
王室探偵のメイと申すのだ。捜査に協力してもらうのだ。
ครบ ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างไหมขอวีดี้
え？
อืม
私はアンブリエル、ラテラーノ出身の狙撃手。ってさ、じ
อ่าอะยังไม่มา
今日からお世話になります。術師のスチュワードです。
วิดี้ อ่า
レズ。
ไนแม
それが私の本当の名前です。
่ ไนติงเกล อ่า อ่าวิดดี้ไปที่หลังแล้วกันวิดดี้ วิดดี้ก็อยากวิดดี้น่ารักดีนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับว่าจำเป็นต้องใช้ไหมอ่ะ ผมปั้นไอ้นั่นไปแล้วไง ปั้นใครนะ ลืมชื่อ นี่ ปั้น F Eater อี สอง สกิล เอ็ม สาม มัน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 ใช้ได้ทุกสถานการณ์แล้วอะก็เลยแบบ วีดี้ไม่ต้องก็ได้นะ แต่ถ้ามาก็ดี แต่แต่จะได้ปั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม ไนติงเกล นี่ก็ได้ซ้ำบ่อยเนี่ย Improve Talent ยังไม่เท่าตัวนี้ <laughs> Silver Ad ผมได้ Silver Ad บ่อยมาก เนี่ย Potential หกอ่ะ ได้อยู่คนเดียวเนี่ย เปิดมาได้แต่ Silver Ad เนี่ย ได้จนเต็มแล้วเนี่ย ไนติงเกลก็ได้เยอะ นี่ฮิ โฮชิคุมะก็ได้เยอะ อ่า อยู่ไหนนะ Reality อ่าฮะ W W เรามี Meteorite Meteorite อี สอง skill level เจ็ด ก็ได้ปั้นแหละ ปั้นแน่ ปั้นแน่แน่ ปั้นไป ใส่ไป วีดี วีดีไว้ช่างมัน
恐ろしいほど見慣れた戦い方ね。
เพชรหมดแล้ว
あんた、本当に記憶喪失なの？
เดี๋ยวมีอาเจที่เป็นหัวแดงๆอ่ะ
恐ろしいほど見慣れた戦い方ね。
ที่เป็นสายกาดอ่ะ ตัวนั้นก็น่าสนใจ
あんた、本当に記憶喪失なの？
อืม W เมื่อกี้ก็เปิด เปิด สี่สิบป่ะ สามสิบ สี่สิบ อืม รอตั๋วฟรี ตั๋วฟรี สิบสี่วันใช่ไหม ก็ลุ้นเอาว่าตั๋วฟรีจะได้วีดีไหม แล้วก็มันให้ไอ้นี่มาด้วยอ่ะ อ๋อ นี่ไงเปิดไปสามสิบห้าครั้ง อืม จะแรกก็ใช้อีกสามร้อยนี่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหมดระยะกิจกรรมจะมันจะกลายเป็นอันนี้แทน ไอ้ไอ้ point อันนี้แทนมันก็โอเคนะ เพราะของในนี้มันก็ใช้ได้เลย ได้ W แล้ว ได้ W แล้ว ทำอะไรดี เคว้ง เคว้งได้ W แล้ว ตอนนี้มี Q ที่จะต้องปั้น ก็มี W ที่ต้องปั้น มีซีกต้องปั้น สกาดี้ด้วย สามละ แล้วก็ เท็กซัสต้องปั้น เท็กซัสนี่เอามา skill stun skill เดียวเลยนะ <laughs> แบบปั้นพอ skill stun skill เดียวเลย อืม สกาดี้นี่ยังไม่รู้เลยจะปั้นทำไม แต่ว่าก็ต้องปั้นไว้อะมันเป็นหกดาวอะมันก็มีโอกาสได้ใช้อะ แล้วก็ W รัดคิวปั้น W ก่อนเลยดีไหม ตอนนี้ Meteorite มันทำหน้าที่ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็นานๆใช้ทีด้วย ยี่สิบเจ็ดคอร์ส W เป็นสามสิบป่ะ ยี่สิบห้า ใช้ง่ายกว่า ไม่สิ พอเป็นอัพ อัพ อี สอง มันก็เป็นสามสิบเจ็ดเหมือนกันใช่ไหม ก็พอๆกัน แต่ตีแรงกว่า skill ดีกว่า นะ ปิดไลท์ปิดไลท์ อ่า คราวหน้าถ้าอยากได้ตัวไหน
ドクター、
ถ้ <laughs> าอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่า
私たちの歩む道は終わりなき旅路なのかもしれません。
ไหน W อยู่ไหนวะ
でも、それをドクターと共に歩むことができて、私はとても幸せです。
หา W ไม่เจอ มันควรจะอยู่ข้างบนสิ หรือว่าอยู่ล่างสุด ไม่นะ อืม ไม่คุ้นหน้า W เลย นี่
ここに帰ってくる可能性はいくつも考えたわ。
ซูม ซูม ซูมซูมซูมไม่ได้เหรอ
彼女があの日見ていた光景をこの目に。
ได้แต่ซูมไกล
でもまさか、
ได้แต่ซูมไกล
あんたと一緒になんて思ってもみなかったわ。ひどいわよね、ドクター。
อืม เดี๋ยวคราวหน้าอยากได้ตู้ตัวไหนแบบจริงๆ แล้วค่อยมาไลฟ์มาไลฟ์ไม่ใช่มาไลฟ์มาอัดคลิปดีกว่า จะได้ไม่เปิดเพจแบบเสียเปล่าแบบตู้แพนทอม <laughs> แพนทอมแม่งอนาถมาก แพนทอมเปิดไปครึ่งหนึ่งอะเปิดไปเจ็ดหมื่นป่ะ นั่นแหละ อืม อือหือ ถ้าหมด ถ้าหมดหกหมื่นนี้ก็ไม่มีแล้วนะ หมด หมดแล้วก็หมดเลยนะ นี่สะสมมาตั้งนาน เก็บปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิด W ด้วย อืม สะสมบุญ ไม่ได้แพนทอมมาได้ W เยี่ยมไปเลย บ๊ายบาย ปิดคลิปขอบคุณครับ